สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม ObovePaw นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นลิเลียนะ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือตอนนี้มันเหลือ 6,300 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามีชิ้นส่วนอยู่นะ เราไปอัปเกรดให้มันเป็นถาวรกันดีกว่าเหลือ 3,800 แล้ว ตอนหน้านี้มัน DP 7,800 นะ ใครซื้อรีบซื้อ <laughs> ก็เจ็บหน่อยอ่ะเพิ่งตัวครบไม่นานด้วยผมเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ลิเลียตัวเดียว เพราะฉะนั้นเอามาเถอะนะลิเลีย ทริงเหลือ 7,000 เอาไว้ซื้อโยเน่ได้นะ โยเน่นะไม่ใช่โยนนะ โยนนี่ทีมแตกเลย แล้วก็ใน Spirit Bond นะ นี่ยาสุโอะ S แล้วโยนก็จะโผล่มานะ น่าจะนะ เพราะว่าได้ยาสุโอะ S เป็นตัวแรกเลย แล้วภารกิจ S ก็คือมอบดอกไม้ให้กับยาสุโอะซึ่งดอกไม้วิญญาณก็น่าจะมาจากอันนี้นะ เพราะว่านี่ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นเพื่อรับดอกไม้วิญญาณ ก็น่าจะเอาเพื่อไปให้ยาสุโอะนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า พวกเขาจะมอบรางวัลถาวรให้กับบัญชีของคุณ นี่ครับ เราจะได้มา 5 อันนะ เราก็คือเรานะก็เล่นไปเรื่อยๆเหมือนเดิมมาแหละ เพื่อที่จะได้กลีบดอกไม้เอาไปให้ ตัวที่เราชอบนะ ตอนนี้ก็มียาโอะตัวเดียว อย่าพึ่งไว้กันยาโอะ <laughs> แล้วก็ใช้แชมเปี้ยนของ Spirit Blossom เพื่อที่จะได้เยอะขึ้น แล้วโยนะโยนี่ปลดล็อกยังไงอยากรู้จัง ตัวอื่นก็ A B B เดี๋ยวยาสุโอะ S แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำเป็น บทสนทนาของตัวนั้นนะมาอ่านแล้วก็วิเคราะห์อะไรให้ฟังกัน ว่าเราคือใครอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปเล่นลิเลียดีกว่าในโหมด Nexus List นะ โอเค เดี๋ยวไปเจอในเกมแล้วกัน แล้วก็ไอคอนเนี่ย ไอคอน <laughs> ได้ยาสุโอะมาแล้วเนี่ย ได้ไรเว่นกับยาโอะมาแล้วเนี่ย เขินเชียใส่ซะหน่อยขอเป็นไรเว่นแล้วกัน ยาโอะอย่าพึ่งเลย ละมาแล้วเจอกับ กวางน้อยกล้ามโต ไม่ใช่ กวางน้อยอ่อนแอ ต้นเกมเขาว่างั้นนะ ไปครับ เราเข้าป่าครับ เราก็เจอลิเลียเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นยืนเลน เราเอาไปป่านะ ตามสไตล์ที่เขาบอกให้เล่นมา อันนี้ทอดล้อ อันนี้ท่าที่สอง ท่าแรก นกเล็กน้อย แล้วนกก็ติดพิษ เฉยเลย จามใส่เนี่ย <laughs> แล้วก็อัพคิวนะตามประสาของน้องกวางจะได้วิ่งไวขึ้น แล้วก็สร้าง damage ความเสียหายรอบๆ ขอบๆจะเป็นความเสียหายจริง cooldown ก็น้อย4 วิเองเราจะเล่นเป็นแบบเวทแบบกึ่งแท้งเนาะ เพราะว่ารู้สึก รู้สึก Lillia บางเหลือเกิน อันเราฟาง2กองเลยนะ Nexus List เนี่ย เอ๊ะนี่มันคู่หูติดพิษนี่หว่า <laughs> มีพิษทั้งคู่เลย ต่อไปครับ1ตัว ทุบตรงกลางจะตีเป็น damage critical แล้วก็ skill 3นี่สุด map เลย แต่ว่าโดนขัดได้นะ ถ้าโดนชนอะไรก็หยุดนะ ใช้ยากอยู่ดีนั่นแหละเอาจริง รู้สึกกะไม่ค่อยถูกเลย ขอวาดไว้สักหน่อย แล้วค่อยไป นี่ หมายถึงเจ้าคีปไม่ได้จะเอาคนนะเนี่ยจริง ปั่นหน่อย ปั่นหน่อย ปั่นทีเดียวพอรู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะ เอานิดเดียวพอได้นะ โอ้กะดีดีตรงนี้ โอ้โหวิ่งหนีอ่ะโบะ อันติเนี่ยใช้ยากที่สุดเลยอะ เราต้อง skill อันนี้ให้โดน ไม่ก็ใช้ skill 1ก็ได้ ต้องใช้ skill 3นะจากระยะไกล ไม่ก็ skill 1 skill 1นี่จะระยะใกล้หน่อย ซึ่งมันก็ยากอยู่ดี เพราะว่ามันเล็งยากเหมือนกันนะ ulti เนี่ย เอ้ยเล็ง skill 3ยากเหมือนกันนะ โดนไปครับโบะ โดนไปตีอิดหนูเอาไปถึง กดวิ่งไว เอ้ยไม่ต้องดีกว่า ต้องวิ่งไวอยู่แล้ว เอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บเพื่อน โอ้โห ง่วงนอน หลับแล้ว ง่วง รอเวลานะ อีก 12 วิ ทีโม่มาดีกว่า จอมโจรทีโม่ รองเท้าคู่หนึ่ง ทีโม่มาแล้ว ทีโม่มา ตรงกลางๆเลย ไปครับ ไป ไปครับ ทีโม่ มาเอาไอ้นี่ ทีโม่ดีก่อนเดี๋ยว มาละ อันติพร้อมละ มาแล้ว ปั่น ปั่น เอ้ย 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 ของใครของเราดีกว่า ของเรา เสียงของเราครับ เสียงของเราวันนี้จำได้ วัดหน่อย วัดหน่อย ปั่น เอ้ย ขอหาช็อตอันติสวยๆหน่อยสิ 2ตัวพอละ นอนหลับไปหนู ทุบ ปั่น เจ็บ ตาย ท่อม อันติเกรฟมาด้วยอ่ะ โอ้ย ทีโม่ไปอะไรตรงนู้นน่ะ พ่อ ไม่นะ ทีโม่ เออ ทีโม่บินไปแล้ว ได้ถุงมือของ บิดแคร้งไปแล้วอ่ะ คลิปฝั่งนู้นอ่ะ ปั่นหน่อย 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 เราสามารถวิ่งเร็วได้5ครั้งเลยนะ จะวิ่งเกือบ500เนี่ย โคตรเยอะ โอ้ ปั่นหน่อย จริง มีอันตินี่หลับไปแล้วนะ อันนี้มีกบด้านล่างด้วยเพิ่งรู้ วาย โดน วาย โดนล้อม เอ้ย ปล่อยเพื่อนเยอะจัดๆเลย อุ้ย เยอะเกินละ เยอะเกิน โอ้โบะ โบะโบะไม่ถึงเลย ไป ขอเลือดขอเลือดนะขอเลือด วางขอเลือดอะรู้จักไหมว่าย เข้ามาเฮ้ยเข้ามาด้วยฉีด แบบนี้ครับ เป็นไงชัดดาวไม่ใช่เราดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่มีใครได้เลย กลับมาที่เดิมดีกว่าป่าของเราครับ เช็ค GPS อะ เช็ค GPS เอาเป็นคาถาสโนว์ดาวแล้วกันนะไปเร็วเช็ค GPS กันตรงกลาง ดันเข้ามาดันเข้ามาอีก เพื่อนโคตรปัดเลยดันเข้ามา รอจังหวะดีๆนะเพื่อนไม่ดันเข้าบ้านเราจ้ะ ทำไมมันดันเฉียงๆวะ เอ้ยโดนสองตัวก็โอเคนะหลับไปก็ ปั่น อยู่แถวนี้แหละมองไม่เห็นเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยลงมากลางวงกลางดง พงไพรอะไรวะเนี่ย ดันกลับเข้ามาดิป๊อปปี้ อ๋อลิเดีย วิ่งจังเลย ตัวมันจะป่วนๆหน่อยนะถ้าวิ่งแล้วก็ ถ้าได้วิ่งแล้วก็โดน damage น้อยๆอ่ะ ไปเร็ว ulti ไม่มี มาแล้วเพื่อนโอ้ยโดนโดน โดนโอ้โหโดนโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบได้ โบะโอ้โหเอ้ยเราได้อยู่ ไปแล้วไปแล้ววับ นี่เราได้นี่ด้วย ปั่นทุบ ปั่นทุบทุบ นี่มีคนตีริฟนี่วายริฟตีเราขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะรู้จักป่ะวายโดนเด้งไอ้บ้า ใจ ตีหน่อยเอ้ยตอนนี้แหละสวยช็อตสวยโดนสองตัวเอง เดี๋ยวก็โดนเยอะ โอ้ยโอ้ยชาโก้ชาโก้ตัวปลอมหรือจริงวะน่ะ ปลอมแล้วแหละ หนึ่งอย่าง ไปอยู่ โดนอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะ โอ้ยเกือบตาย โอ้โหอะไรเนี่ยโซลกะไฟไหม้เหรอไม่ใช่ลิเดียเนี่ย ชาโค เฮ้ย อยู่ด้านนี้ครับชาโค โคโลโก้เอาไปแล้ว ปั่นไปแล้วว่า เป็นไงล่ะคาถาสโลมีแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คาถาสโลก็มีแล้วอะครับ โอ้ ปั่นปั่น รู้จักคำว่าปั่นไหม ปั่นที่แท้จริงอะ ฮะที่จะปั่นแข่งกันเหรอ เอาเป็นนี่ได้เลือดด้วยตัดเลือดด้วย 3 2 1 0เดิฟติดเมียส ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวอยู่หลังเอง ขอหามุมดีๆก่อนนะ เราต้องหามุมดีๆโดนตัวเดียวไม่เอา ปั่นหมดหลับให้หมดครับ เป็นไงโอ้แล้วโดนอะไรวะเนี่ย ครับอี เอ้ย เดธแมท2รอบใช่ไหมจำไม่ผิด ขอแก้ตัวขอแก้ตัว โอ้โหลิเลีย ลิเลียเกิน มีอันเนี้ยมันได้เลือดแล้วก็มานาแล้วก็ได้เวทอ่ะ เอ๋ย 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 เอ๋ยเอ๋ยทำไมเยอะจังเอ๋ยฮะ เอ๋ยเอ๋ยปั่นปั่นนะอันตีไปละไปละ เอ้ยลิเลียในเอิร์ธก็น่าเล่นนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหผิวซะเหลือเกินวิ่งนะ ไปเอาไปต่อเพราะฉะนั้นปิ้ว เก็บสแต็กไว้2โอเค3เก็บสแต็กวิ่งไว จะได้วิ่งไวๆนะครับ เฮ้ยใครโดนด้านบน ไปเลยไปไม่โดน slow down slow down โอ้ slow down ว่ะ slow down ว่ะ เอ้ยปั่นหน่อยขอปั่น ulti อัพ ulti โดนน่ะโดนใบอ่ะ ขอดูไว จะดูเดสซะหน่อย เออเออมาเหรอฮะ จะมาไฟกับผมเหรอ ครับสิเพื่อน มาดิเพื่อนโอ้โหหลายตัว เฮ้ย เฮ้ยลิฟเป็นไรอะเพื่อน <laughs> ปีกกระตุกอะ เออหลับหน่อย หลับซะหน่อยนะเอ้ยตี ตีตีไม่โดนได้ยังไงโอ้โหโดนเกฟโคตรแรงเลย สโลอะสโลก็ จบแล้วฮะลิเลียโอ้โหเจ็บชิบหายเลย <laughs> แต่เดนเดนั่นเหรอไปเลย เพื่อนเอาวะติมี วายลิเลีย ผมเจอลิเลีย ลิเลียฮะลิเลียครับ ลิคิเลียครับผมเจอลิเลียครับ แล้วไงครับผมไม่สน วาย เอ้ย แจมโบ้อะแจมโบ้อะเพื่อนแจมโบ้เอ้าหายเฮ้ยถึงได้หมดอันนี้อ่ะ เอ้ย หลับไปแล้วว้าว สุดยอด ไปแล้วครับเพื่อนโอ้โหเอาโซลกายได้ครับ โอ้ปะปีปะปี ปะเปียะปะเปียะสวยปะเปียะ สามสี่ ลิเลียอันติมา หมายถึงเราอ่ะเราเน้นแล้วล่ะหมายถึงเรานะ เออ ปั่นหน่อยบ้าล่ะอะหลับอีก หลับเหรอหลับเหรอหลับเหรอปลาไม่โดนด้วยบ้าเอ้ย ทุบหน่อยฮะเน็กซัสตีเน็กซัสมั่ง เดี๋ยวตีคนตีเน็กซัสได้นะครับ ไม่ตีคนก็ตีเน็กซัสมาแล้ว เออเอ้ย เออ ลิเลีย จบไปแล้วนะเนี่ยลิเลีย ไวเหมือนโกหก สนุกดีนะเล่นสนุกแบบวิ่งปั่นๆมันตัวป่วนแล้วก็ทำจังหวะไฟดีนะแต่ว่าโอ้โหสามสถานการณ์ใหม่มาแล้วครับ แต่ก็เล่นยังไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวค่อยไปฝึกแล้วกันตัวป่วนทีมไฟได้ดีนะถ้าเราหลับได้เยอะแต่ว่า ก็พยายาม skill ไม่โดนอะ skill 3อะที่ระยะไกลไกลไกล ถ้าใช้โดนแล้วโดนหลายคนนี่แจ่มเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย